FC แตกฮือ แฮชแท็กโป๊ปเบลล่ากลับมาอีกครั้งเชียร์สนั่นอยากให้เป็นคู่จริง เป็นเด็กคู่รักที่เลิกลากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปิดฉากรัก 9 ปี ก็ทำเอาแฟนคลับเสียดายไม่น้อยสำหรับคู่ของเบลล่าราณี ที่ออกมายอมรับว่าเลิกรากับหนุ่มเวียร์จบรัก 9 ปี และลดสถานะลงมาเหลือแค่คำว่าพี่น้องที่ห่วงใยกันเท่านั้น ล่าสุดทวิตเตอร์ได้มีการผุดแฮชแท็ก #โป๊ปเบลล่าขึ้นมาเมื่อคืนวันนี้ โดยในแฮชแท็กดังกล่าวนั้นมีบรรดาแฟนคลับที่จิ้นโป๊ปเบลล่าออกมาทวีตทั้งข้อความและรูปภาพ เพราะมีการแสดงความคิดเห็นมากมายไม่ว่าจะเป็น เบลเบลงามจริง งามกาย งามวาจา จิตใจที่งดงาม ความฉลาดเฉลียว ความเมตตาในจิตใจ ความเข้มแข็งและความอ่อนโยนที่รวมในตัวคนเดียวได้อย่างน่าอัศจรรย์ เหมาะสมแล้วที่จะเป็นที่รัก #โป๊ปเบลล่า รักเบลเบลนะคะ อยู่ดีๆ ก็อยากจะร้องเพลงเพลงหนึ่งขึ้นมา อดทนเวลาที่ฝนพรำอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง เมื่อวันเวลาที่ฝนจาง ฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจว่ามันคุ้มค่า แค่ไหนที่เฝ้ารอ บอกเลยด้อมนี้ #โป๊ปเบลล่า รอเก่งนั่นเองค่ะ